เดือน มกราคม นะครับมีความเป็นไปได้สูงที่ราคาทองคำจะขึ้นสูงอยู่ที่ 4,900 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับในขณะที่เดือน กุมภาและเดือนมกราเนี่ยมีโอกาสไปปลายเดือนกุมภาเนี่ยก็มีโอกาสพุ่งขึ้นสูงถึง 5,000 นะครับดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อ ออนซ์เลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ วันนี้ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาทองคำที่ปรากฏว่าตวัดขึ้นตวัดลงอย่างกระทันหัน นะครับแนวโน้มของมันจะไปในทิศทางไหนในขณะที่สหรัฐอเมริกา ชะงักงันในเรื่องของการทำสงคราม
ม็อบประท้วงในกรีนแลนด์และเดนมาร์กต้านแผนทรัมป์ยึดดินแดน ประชาชนในเดนมาร์กและกรีนแลนด์ออกมาร่วมตัวประท้วงในหลายเมือง เพื่อต่อต้านแผนการของโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการทำให้ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า เมื่อวันเสาร์ที่ 17 มกราคม 2569 ประชาชนหลายพันคนในกรีนแลนด์และเดนมาร์กออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านแผนการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ที่จะเข้าครอบครองกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นดินแดนกึ่งปกครองตนเองของเดนมาร์ก การชุมนุมประท้วงมีขึ้นในหลายเมืองของเดนมาร์ก รวมถึงกรุงโคเปนเฮเกนซึ่งเป็นเมืองหลวง ตลอดจนในเมืองนก เมืองเอกของกรีนแลนด์ ผู้ประท้วงต่างชูป้ายที่มีข้อความว่า อย่าแตะต้องกรีนแลนด์ และกรีนแลนด์เพื่อชาวกรีนแลนด์ เอริก เจนเซน นักการเมืองชาวกรีนแลนด์ บอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะต้องรวมตัวกัน และแสดงให้เห็นว่ากรีนแลนด์ไม่ได้มีไว้ขาย และเราไม่ต้องการเป็นชาวอเมริกัน หรือถูกผนวกเข้ากับสหรัฐ การประท้วงดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่คณะตัวแทนจากสภาคองเกรสสหรัฐ โดยคริส คูนส์ วุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครตเดินทางมาเยือนกรุงโคเปนเฮเกน และพูดถึงวาทกรรมของนายทรัมป์ว่าเป็นเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีนำเข้า 8 ชาติยุโรป รวมถึงเดนมาร์ก 10% เริ่ม 1 กุมภาพันธ์นี้ และจะเพิ่มเป็น 25% ในเดือนมิถุนายน โดยจะมีผลจนกว่าจะซื้อกรีนแลนด์ได้สำเร็จ เมื่อวันเสาร์ที่ 17 มกราคม 2569 โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ ประกาศผ่านข้อความที่โพสต์บน Truth Social ว่า สหรัฐจะมีมาตรการเก็บภาษีศุลกากร สินค้าที่นำเข้าจาก เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน ฝรั่งเศส เยอรมนี สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ และฟินแลนด์ ในอัตรา 10% โดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ข้อความของนายทรัมป์ระบุว่า เราได้ให้เงินอุดหนุนแก่เดนมาร์กและประเทศต่างๆ ในสหภาพยุโรป รวมถึงประเทศอื่นๆ มาเป็นเวลาหลายปี โดยไม่เรียกเก็บภาษีศุลกากร หรือค่าตอบแทนในรูปแบบใด ๆ เลย บัดนี้หลังจากผ่านพ้นมาหลายศตวรรษ ถึงเวลาแล้วที่เดนมาร์กจะต้องตอบแทน สันติภาพของโลกกำลังตกอยู่ใต้ความเสี่ยง จีนและรัสเซียต้องการกรีนแลนด์ และไม่มีสิ่งใดที่เดนมาร์กจะทำได้เลย ปัจจุบันพวกเขามีเพียงรถลากเหลือนสุนัข2คันไว้ป้องกันตัว ซึ่งเพิ่งจะเพิ่มมาถึงคันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ มีเพียงสหรัฐอเมริกาภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ เจ ทรัมป์เท่านั้นที่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้ และจะทำได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างยิ่งด้วย จะไม่มีใครกล้าแตะต้องดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ และโลกโดยรวมกำลังตกอยู่ใต้ความเสี่ยง ที่เหนือยิ่งไปกว่านั้น เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน ฝรั่งเศส เยอรมนี สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ และฟินแลนด์ ต่างเดินทางไปยังกรีนแลนด์ ด้วยวัตถุประสงค์ที่ไม่มีใครทราบ นี่คือสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง ต่อความปลอดภัย ความมั่นคง และการอยู่รอดของโลกเรา ประเทศเหล่านี้ซึ่งกำลังเล่นเกมที่อันตรายอย่างยิ่ง ได้สร้างระดับความเสี่ยงที่ไม่สามารถรับได้ หรือไม่สามารถปล่อยให้ดำเนินต่อไปได้ จีนเตือนกัมพูชาว่ากรณีการสูญหายของประชาชนชาวจีน ฝีมือแก๊งสแกมเมอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ สถานทูตจีนประจำกัมพูชาระบุในวันเสาร์ที่ 17 มกราคมว่า เหตุการณ์ชาวจีนหายตัวไปในกลุ่มอาคารที่ทำธุรกิจหลอกลวงทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมา ถือเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่เป็นพันธมิตรกัน แถลงการผ่านบัญชี WeChat ของสถานทูตระบุว่า เอกอัครราชทูตหวังเหวินปินได้กระตุ้นให้รัฐบาลพนมเปญยกระดับการกวาดล้างอุตสาหกรรมผิดกฎหมายดังกล่าว ในระหว่างการประชุมร่วมกับรัฐมนตรีระดับสูงของกัมพูชา จีนมีความกังวลอย่างยิ่งต่อกรณีที่พลเมืองจีนจำนวนหนึ่งสูญหายหรือหายตัวไปในกัมพูชาเมื่อไม่นานมานี้ แถลงการระบุ และเสริมว่ากรณีที่เกิดความเสียหายต่อพลเมืองจีนส่วนใหญ่นั้น มีความเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงออนไลน์ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ไม่สอดคล้องกับมิตรภาพดั้งเดิมที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างจีนและกัมพูชา ด้านรัฐบาลกัมพูชาระบุว่ากำลังดำเนินการกวาดล้างอุตสาหกรรมผิดกฎหมายนี้ ที่ใช้แรงงานผู้คนอย่างน้อย 100,000 คนในกัมพูชา ตามข้อมูลของสหประชาชาติ ในช่วงแรกกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ เน้นเป้าหมายไปที่กลุ่มคนที่พูดภาษาจีนเป็นหลัก แต่ต่อมาได้ขยายปฏิบัติการออกไปในหลากหลายภาษา เพื่อขโมยเงินจากเหยื่อทั่วโลกเป็นจำนวนมหาศาลถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี อิหร่านโทษสหรัฐอยู่เบื้องหลังก่อนประท้วงทำคนตายหลายพันศพ ผู้นำสูงสุดอิหร่านกล่าวหาสหรัฐว่าเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น ระหว่างการประท้วงใหญ่ ขณะที่กลุ่มสิทธิระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตพุ่งทะลุ 3,000 ศพแล้ว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2569 ว่า อายาตอลเลาะห์อาลี คาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน กล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาและโดนัลด์ทรัมป์ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสูญเสีย ความเสียหาย และการใส่ร้ายป้ายสีที่เกิดขึ้นในประเทศของเขา ระหว่างการประท้วงใหญ่ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ในการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อวันเสาร์ที่ 17 มกราคม คาเมเนอียอมรับว่ามีผู้เสียชีวิตหลายพันคน ระหว่างเหตุการณ์การประท้วงดังกล่าว และว่าผู้เสียชีวิตบางส่วนถูกสังหารในลักษณะที่ไร้มนุษยธรรมและป่าเถื่อน แต่เขากล่าวโทษเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐได้กระตุ้นให้ผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลอิหร่านประท้วงต่อไป และขู่ว่าจะเข้าแทรกแซงทางการทหาร หากกองกำลังความมั่นคงสังหารกลุ่มผู้ประท้วงเหล่านั้น ทั้งนี้ข้อมูลจากสำนักงานนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน หรือ HRANA ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในสหรัฐ ระบุว่าการประท้วงในอิหร่านได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้ว 3,090 ราย โดยเหตุการณ์ความไม่สงบนี้เริ่มขึ้นในวันที่ 28 ธันวาคม โดยมีชนวนมาจากความไม่พอใจในปัญหาเศรษฐกิจ ก่อนจะลุกลามเป็นการประท้วงต่อต้านรัฐบาล เขี่ยทิ้ง UN ทรัมป์จะตั้งบอร์ดสันติภาพคุมโลกด้วยตนเอง ทุกชาติสมาชิกต้องจ่ายเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ รัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตรียมจัดตั้งองค์กรนานาชาติใหม่ ที่จะร้องขอประเทศต่างๆ ที่ปรารถนามีสถานะถาวร ในสิ่งที่เรียกว่า บอร์ดสันติภาพใหม่ของเขา จะต้องจ่ายเงินอุดหนุนอย่างน้อย 1,000 ล้านดอลลาร์ ความเคลื่อนไหวที่ก่อความกังวลว่า ทรัมป์กำลังสร้างองค์กรระหว่างประเทศใหม่ขึ้นมาแข่ง หรือทดแทนสหประชาชาติ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานอ้างอิงกฎบัตรสำหรับกลุ่มที่เสนอจัดตั้งนี้ ระบุไว้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะทำหน้าที่เป็นประธานคนแรก และจะมีอำนาจในการตัดสินใจว่า ใครที่ควรได้รับเชิญให้เข้ามาเป็นสมาชิก การตัดสินใจต่างๆ นานาจะเป็นไปตามเสียงส่วนใหญ่ โดยที่รัฐสมาชิกแต่ละชาติจะได้รับสิทธิ์โหวต1เสียง อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลจะอยู่ภายใต้ความเห็นชอบของตัวประธาน ทุกรัฐสมาชิกจะมีวาระ1สมัยไม่มากกว่า 3 ปี นับแต่การเข้าเป็นภาคีของกฎบัตรนี้มีผลบังคับใช้ และการต่ออายุจะขึ้นอยู่กับประธาน แต่วาระสมาชิก 3 ปี จะไม่ใช้กับรัฐสมาชิกทั้งหลายที่สนับสนุนเงินสด 1,000 ล้านดอลลาร์ ให้แก่บอร์ดสันติภาพ ภายในปีแรกที่การเข้าเป็นรัฐภาคีของกฎบัตรมีผลบังคับใช้ ร่างข้อเสนอระบุ ฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์กังวลว่าทรัมป์กำลังพยายามสร้างองค์กรทางเลือก หรือองค์กรคู่แข่งของสหประชาชาติ ที่เขาส่งเสียงวิจารณ์มาช้านาน
สงครามกับอิหร่านที่สหรัฐอเมริกามีแนวทางที่จะเปิดสงครามกับอิหร่านอย่างเป็นทางการ นะครับแล้วก็ทรัมป์ก็ประกาศว่าพร้อมจะนำกำลังทหารเข้าไปทำการช่วยเหลืออ้างว่าอิหร่านนั้นมีการเข่นฆ่าประชาชน ในขณะที่จีนกับรัสเซียไม่ยอมทำการซ้อมรบร่วมกันต่อมาทรัมป์ก็เปลี่ยนท่าที นะครับ ในขณะที่กรีนแลนด์ นะครับทรัมป์ก็จะบุกเข้าทำการยึดกรีนแลนด์โดยตั้งเงินไว้หัวละ3ล้าน นะครับให้กับประชาชนภายในประเทศเพื่อทำประชามติให้มาผนวกควบรวมกับสหรัฐอเมริกาซึ่งบริเวณดังกล่าวมีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ ซึ่งสหรัฐอเมริกาต้องใช้เงินถึง 2.2 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ในการซื้อเกาะกรีนแลนด์แห่งนี้นะครับในส่วนของบราซิลนะครับทางสหรัฐอเมริกาก็ขู่จะนำกำลังทหารบุกเข้าไป จับกุมผู้ค้ายาเสพติดในบราซิลนะครับในอิหร่าน ใน กรีนแลนด์ในบราซิลนะครับและอีกหลายประเทศกำลังเผชิญในลักษณะดังกล่าวทรัมป์ก็ขู่ไปทั่วเลยหลังจากที่มีการจับกุม ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแห่งเวเนซุเอลา เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลทั้งทางตรงส่งผลทั้งทางอ้อมนะครับเรื่องของราคาทองคำและเรื่องของตลาดโลกฮะที่กำลังปั่นป่วนเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ต้นเหตุทั้งหมดที่ทรัมป์ทำแบบนี้อย่างที่ผมเรียนมาโดยตลอดนะครับเกี่ยวข้องเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญซึ่งทรัมป์มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในสหรัฐอเมริกาตามหลักวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ที่ต้องมาก่อน นะครับที่ผ่านมาทรัมป์ก็พยายามจะบีบ ให้เฟดนะฮะโดยเฉพาะประธานเฟดนะครับ ลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ปรากฏว่าเฟดไม่ยอมทำตามที่ผ่านมาต้องมีการพิมพ์เงินกว่า 15,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเข้าสู่ระบบโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน จึงมีการปั่นทอง silver แพลตินัมเป็นสำคัญ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำร่วงลงอย่างกระทันหันนะครับจากเฉลี่ยประมาณ 4,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับจู่ๆก็ร่วงลงมาเหลือเพียง 4,532 แล้วก็ดีดขึ้นไปอย่างกระทันหันนะครับทำให้ ทั่วโลกตลาดทองโลกงงกันเลยตกลงราคาทองคำเนี่ยในประเทศไทยในวันจันทร์ หรือสัปดาห์ต่อๆไปจะเป็นยังไง ผมอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์นะครับราคาทองคำยังมุ่งสู่ขาขึ้นมีความพยายามจะทำลายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาด้วยการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นจากจีนไม่ว่าจะเป็นจากอินเดียไม่ว่าจะเป็นจากรัสเซียทรัมป์ใช้วิธีการแก้เกมฮะมุ่งไปที่ราคาทองคำเป็นสำคัญนะครับเพราะราคาทองคำเป็นราคาเป็นสินค้ากลางสินทรัพย์มั่นคงสินทรัพย์ถาวร ที่ต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการซื้อรวมทั้ง silver และก็แพลทินัมด้วย ทำให้ถึงแม้ว่าทรัมป์จะอัด กระดาษเปล่าเนี่ยเข้ามาในระบบเป็นพันธบัตรดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสิ่งที่ตามมาก็คือว่าดอลลาร์ยังคงมีค่าอยู่ <coughs> นะครับแต่ปัจจัยสำคัญก็คือว่า ราคาทองคำ แนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับในเดือนมกราคมในเดือนกุมภาพันธ์ แนวโน้มในเดือน มกราคม นะครับมีความเป็นไปได้สูงที่ราคาทองคำจะขึ้นสูงอยู่ที่ 4,900 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับในขณะที่เดือน กุมภาและเดือนมกราเนี่ยมีโอกาสไปปลายเดือนกุมภาเนี่ยก็มีโอกาสพุ่งขึ้นสูงถึง 5,000 นะครับดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อ ออนซ์เลยทีเดียวนะครับซึ่งการขึ้นแบบนี้นั่นคงสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังเดินเกมสำคัญโดยใช้ 3 สิ่งนะครับเป็นเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นทองคำ แพลทิเนียมแล้วก็เงิน นะครับ เป็นเครื่องมือสำคัญในการพยุงเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาพยุงเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่กำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อถึงแม้ว่าจีนรัสเซียอินเดียกำลังจะแห่ขายก็ตามนั่นหมายความว่าใครที่เล่นทองอยู่ตอนนี้โอกาสเก็งกำไรและโอกาสทำกำไรในระยะสั้นค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ